สวัสดีครับ อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ กัน <laughs> ก็อยู่กันที่สาขา 2 เหมือนเดิมนะครับ ย้ายที่ประจำการแล้วนะ ผมประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็อยู่กับบริษัทเพชรยนต์นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับยีราฟแคระคันนี้นะ รอเจ้าของอยู่นะครับผม นี่สุดสวยเลยนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ต้องบอกว่าจัดทรงองค์หล่อลงล้อล้อแม็ก มีท่อสแตนเลสอะไรให้ทั้งเส้นเลยนะครับ สวยๆ คันนี้คุ้มมากนะครับ 589,000 บาทนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 Z Highlander เกียร์ Manual 6 สปีด นะครับ ต้องบอกเลยว่าหล่อมากจริงๆ คันนี้นะ ซื้อไปไม่ต้องแต่งนะ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ใครที่กำลังหารถทรงนี้อยู่นะครับ หล่อๆ คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ ก็จะเน้นตอนนี้เน้นรถกระบะแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าหารถกลับบ้านปีใหม่กันแน่นอนผมเข้าใจนะครับแต่ยังทันอยู่นะครับ ใครออกรถตอนนี้นะ ยังทันอยู่นะครับ จากไฟแนนซ์ตอนนี้อนุมัติทันก่อนวันที่ 25 แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าหลังวันที่ 25 เนี่ยธนาคารเขาจะปิดแล้วนะครับ 589,000 นะครับ Isuzu D-Max 4 ประตู Highlander นะครับ จัดทรงเรียบร้อยนะครับ หล่อมากสีเทาดำคันนี้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นรถตรงรุ่นตรงสมัยตรงยุคนะครับ ทั้งผู้ใหญ่และวัยรุ่นชอบกันดีนะครับ รถทรงแบบนี้นะหล่อๆเลยนะครับ ขับง่ายนะครับ คลัตช์นิ่มนะครับ ทุกอย่างนะครับ เช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับ ตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับ มีคันไหนแบบพลิกคว่ำจมน้ำไปตรวจเจอบริษัทซื้อคืนแถมเงินให้100,000นะครับ แล้วคันนี้สีเทาดำนะครับ เป็นตัว 1.9 Z นะครับ ราคา 589,000 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับผมในเพชรยนต์นะ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ให้ดูนะครับ ด้านหน้านี่ก็หล่อนะครับ ด้านข้างก็หล่อนะครับ ชุดกันชนนี่น่าสนิทเลยผมบอกเลยนะ รถเดิมๆนะครับ แบบไม่มีแบบแปะซ้ายแปะขวาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมยางเรเดียนนะครับ เป็นยาง soft นะครับ นุ่มนะครับ มีคาลิปเปอร์ของแบรนด์เบมโบแล้วกันนะคาลิปเปอร์นะครับ แล้วก็มีฝาปิดดุมนะครับ เป็นล้อขนาด 6 รูนะ เป็นแม็กเวลนะครับ ออฟลึกนะครับคันนี้นะ ออฟได้อยู่นะครับ นี่ 3-4 นิ้วได้อยู่นะครับ รถสวยๆ สภาพเดิมๆนะครับ ช่วงล่างแห้งๆเลยนี่นะครับ นี่นะ ดอกยางเหลือๆท่วมๆนะครับ คันนี้สีสวยมากนะครับ เป็นสีเทาดำนะ ด้านข้างก็ติดกันสาดติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ตรงนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ พร้อมโลโก้ Highlander ครบทุกจุดนะครับ ช่องไฟประตูนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับ กับบันไดนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่รถสวยๆนะครับ ประจำการอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 นะครับ เสรีไทย 95 ติดถนนเหมือนเดิมนะครับ วิ่งมาถนนเสรีไทยมุ่งหน้ามีนบุรีบริษัทอยู่ซ้ายมือนะครับเพชรยนต์เลยนะครับรถสวยคัดเกรดคุณภาพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคันนี้นะดูนะครับหล่อมากนะครับ สีเทาดำนะครับดูแสงนะครับตกกระทบจากประตูด้านหน้ามาถึงกระบะท้ายนะ สวยจัดๆเลยคันนี้นะครับใครสนใจนะครับ 589,000 เท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์นะครับผมบอกเลยนะ ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดุมนะครับเป็นดัมเบรกนะครับเป็นดัมเบรกนะครับมาพร้อมยาง soft ขนาด255 R5 อะไร5 255 50 R18 นะครับ นี่นะครับเป็นแม็ก ของเวลนะครับนี่สวยมากนะครับมี RUS นะครับ รถสวยนะครับช่วงล่างเดิมช่วงล่างเดิมนะครับคาทรงคัสซีไม่มีผ่านะครับรถเดิมๆนะครับที่นี่ ด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับมาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ สวยๆนะครับผมเปิดให้ดูเลยนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับรถกระบะสมัยนี้นะครับ ผลิตออกมาจากศูนย์เลยนะครับมีกล้องมองหลังนะครับคันนี้ไฟท้ายหลังเดิมนะครับ ดูนะครับช่องฝากระโปรงดูร่องฝากระโปรงนะครับตรงเป๊ะนะครับฝากระโปรงหลังนี่ต้องบอกว่าเนียนๆเลยนะครับ อันนี้มีค้ำหลังมาให้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใส่มาทำไมนะแต่ใครชอบก็ชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับต้องขออภัยนะถ้าเกิดฟังแล้วเกิดขัดหูนะครับ สวยดีสวยดีนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถสไตล์นี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่านี่ดูนะครับ เนื้อสีนะครับแสงตกกระทบใส่ผมบอกเลยว่ารถเดิมๆนะครับสวยจัดเลยคันนี้580นะครับ580เท่านั้นนะครับเป็น 1.9 Z เกียร์ Manual นะครับ นี่นะก็มีแค่ย้ายแหนบแค่นั้นเองนะครับย้ายแหนบนะครับ กลับทงเทงนั่นเองนะครับ แต่เป็นสปริงเดิมโช้คเดิมนะครับ นี่นะครับ รถสวยๆนะครับไม่มีจอดแช่น้ำนะครับสนิมไม่ขึ้นนะครับ มีการแค่กลับธงเทงเองย้ายแหนบไปเฉยๆนะครับไม่ได้ผ่าคัสซีอะไรอย่างนั้นนะครับรถสวยๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูตัวรถไม่มีชนนะครับ ไม่มีโดนแน่นอนดูนะครับ นี่นะเม็ดอาร์คโรงงานนะครับน็อตเดิมๆนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถซิ่งที่สภาพดีนะครับ คือไม่ช้ำอ่ะดูนะครับ เนี่ยมาร์คเดิมอะไรเดิมทุกอย่างนะครับ ร่องตะเข็บฝาท้ายเดิมหมดทุกจุดนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max 1.9Z นะครับ ราคา 589,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสวยมากนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับพาชมข้างใน กระจกก็ยังเป็นกระจก Isuzu อยู่นะนี่นะครับโชว์นิดนึงนะครับรถเดิมนะครับรถเดิมนะครับบอกเลย 589,000 นะครับนี่กับภายใน สุดสวยนะครับนี่ถ่ายเป็นภาพ super view ให้ดูด้วยนะครับ เบาะเนียนๆเบาะใหม่ๆนะครับสวยมากนะครับหุ้มมาใหม่นะครับ ดำสลับด้ายแดงนะครับดูกันจ่าๆนะตัวรถไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักแล้วครับ ผมบอกเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับส่วนใหญ่รถซิ่งจะไม่น่าอยู่สภาพนี้แล้วนะครับแต่รถคันนี้ต้องบอกเลยว่า มือเดียวป้ายแดงรถสวยนะครับ นี่นะ มาพร้อมพรม เป็นลาย diamond cut นะ หรือลายข้าวหลามตัดบ้านเรานั่นเองนะครับ มันจะเป็นตารางตารางนะครับเนี่ยดูตรงนี้ เป็นพรมกระดุมเนี่ยเข้ารูปนะครับ ก็ราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับสำหรับใครที่ กำลังจะหาไปใส่รถตัวเองนะครับ ก็ลองดูได้คันนี้มีครบหมดแล้วนะครับ ประตูเดิมนะครับ mark เดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้บานคนขับนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อก นะครับ นี่นะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนัง 3 ก้านแท้เดิมโรงงานนะครับ สวยๆเลยมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวา เปิดฝา ถังน้ำมันฝาโปร่งนะครับ เนี่ยพรมกระดุมสวยๆเลยนะครับคันนี้นะ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เกียร์ R ดันซ้ายสุดขึ้นหน้านะครับ แล้วก็มีครอบคันเกียร์เป็นสีเทานะครับ ชุดคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำนะครับ สวยๆเลยคันนี้ นี่นะ หน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ สามารถบลูทูธ USB CD DVD ได้หมด นี่มีช่องใส่อยู่นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมีเนด้วยนะครับ น่าจะมีเนด้วยนะตัวนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ ช่องแอร์ก็ใหญ่นะครับ กว้างเลยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าก็เปิดได้นะครับ เปิดบนเปิดล่างได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี power outlet นะครับ เป็นที่ชาร์จแบตนั่นเองนะเมื่อเราชาร์จมือถือเราวางไว้ข้างในเราปิดได้เลยนะครับ ไม่เกะกะ ไม่เกะกะ ผมบอกเลยนะครับ หลังคาอะไรนะครับ สะอาดหมดนะครับ นี่สวยๆนะครับ ด้านบนมี sound light surround ให้สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็แน่นอนมันจะมาอยู่ในตัว Isuzu นั่นเองนะครับ แล้วก็มีนี่นิดนึงนะครับ เป็นวัด boost นะครับ นี่ก็เป็นแบรนด์ยอดนิยม นะครับ ก็คือรถที่มีเทอร์โบส่วนใหญ่อะถ้าติดอันนี้ก็ดีนะครับ มันแค่วัดลม boost วัดแรงอัดเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีแบบอะไรกับเครื่องยนต์นะครับทำให้เรารู้ว่าควรเปลี่ยนเกียร์ตอนรอบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าลากไปยาวๆก็เทอร์โบบินได้เลยนะครับ ใบขาดแกนขาดกันไปนะครับ ผมแนะนำมาเลยนะครับคันนี้นะครับ ใครหารถซิ่งนะครับ4ประตูไฮแลนเดอร์นะครับ เป็นตัวสูงจัดทรงยีราฟแคระนะครับ สวยๆนะครับ ดูพรมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวรถต้องปรับสภาพใหม่นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ว่ามีแต่รถสวยๆทั้งนั้นนะ ตอนนี้ย้ายมาประจำการนะครับ ที่สาขา2นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับ รถเนียนๆนะครับคันนี้นะ ฝาเดิมไม่มีแกะนะครับ ดูกันจะๆได้เลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ 7874 นะครับ กับราคา 589,000 นะครับ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ จริงๆผมยังชอบอยู่เลยนะ แต่ที่บ้านคงน่าจะไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าอายุก็เอาเรื่องแล้ว นะครับ จะเป็นขับรถซิ่งเหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะให้ดูฝาโปร่งนะครับ เดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับบนล่างซ้ายขวานะครับ แก้มเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่ไม่มีเคาะให้ดูกันจะๆนะครับ ขาไฟไม่มีหักนะครับน็อตเดิมนะครับ แผ่นเพจเดิม นะครับ สวยๆเลย ตรงเลขคัสซีเลขเครื่องตรงหมดทุกอย่างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถซิ่งในคราบนางฟ้าแล้วกันนี่ mark ยังอยู่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยๆนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีแบบยุบซ้ายยุบขวานะครับ รถสวยนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับคัดเกรดทุกคันนะครับ ตามคอนเซปต์สโลแกนของเขานั่นเองนะ แก้มขวานะครับ นี่ แก้มขวาแล้วกันแต่มันซ้ายมือผมนะเนี่ยเดิมๆนะครับ นี่รถสวยมากนะครับ589,000นะครับน็อตเดิมทุกตรงนะครับ ผมบอกเลยว่ารถสภาพนี้นะครับ ทรงนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ที่เนียนๆสวยๆแบบนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่สีแบบ สวยนะครับ เนียนนะครับ นี่รถเดิมๆเนี่ยมันก็สะกิดสะกิดแล้วมันก็ติดอยู่นะครับ ถ้ารถทำสีก็ไม่ได้แล้วทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นแบตลูกใหญ่เลยนะครับ เป็นแบตน้ำนะครับ ของนิโก้นะครับ เป็นแบตน้ำนะครับ เพราะว่ารถกระบะค่อนข้างใช้แอมป์สูงนะ นี่นะครับคันนี้ก็มีการ ทำไอ้นี่นิดนึงนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาอุดกันทุกคันเลยนะครับ เป็นการอุด EGR นะครับ อุด EGR นะครับเขาอุดกันทุกคันนะรถกระบะสมัยนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีอุด มันก็นั่นแหละมันเป็น อาจจะเป็นทริคของเขานะครับ แล้วก็มีการติดวัดเนี่ยครับ ที่มันเข้าตัววัด boost ข้างหน้า ก็คือมันเป็นแค่สายลมธรรมดานะครับ เป็นสายต่อลมให้เรารู้ว่าลมที่ผ่านท่ออินเตอร์เนี่ยเวลาผ่านท่ออินเตอร์เข้าไปนะครับ แรงดัน boost มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันจะผ่านท่ออินเตอร์เข้าไปตรงข้างล่างนี้นะตัวล่างๆนะครับ รถนี่สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ผมบอกเลยว่าเทอร์โบเลยเนี่ยเดิมหมดนะครับ เป็นเทอร์โบตรงรุ่นนะครับ เจ้าของเดิมก็ทำ เดินท่อสแตนเลสมาให้ใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ได้มีการเปลี่ยนเป็น เขาเดินท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับมันเป็นท่อแทน cat นะครับ ตัวนี้ลงไปด้านล่าง ยาวไปถึงท้ายเลยนะครับ แต่รถยังมีพักกลางอยู่นะครับ ก็คือ catalytic ตัวบนไม่มีนะครับ แต่มีพักกลางอยู่นะครับ ก็เอาใจสายซิ่งนิดนึงนะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังมากจนเกินไป นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นรถซิ่งในคราบนางฟ้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 Z นะครับ GDI Blue Power นะครับ ราคา 589,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รถทรงนี้ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ